คิวเช้าครับวีโก้นะครับ แล้วก็ ชีฟนะครับปั๊มคลัตช์ล่างแตกครับคันนั้น แต่คันนี้นะครับ อาการ เข้าเกียร์ถอยไม่ได้นะครับ อ่า หนึ่งสอง สามสี่ ห้านะครับ ถอย นี่ฮะ อ่ะเกียร์ถอยเข้าไม่ได้นะครับ คันนี้เดี๋ยวจัดให้ครับผม สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กครับผมคนผู้เก่าสำรวจคือเก่าพี่น้องอ่ะวันนี้วีโก้นะครับคันนี้สี่ประตูตัว Prerunner นะครับ ตัวเป็นแชมป์แล้วนะครับคันนี้อาการ มาด้วยอาการเกียร์ถอยเข้าไม่ได้นะครับคันนี้ก็ทำการยกเกียร์ลงมาเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ไม่มีเกียร์แล้วนะครับเหลือแต่ชุดคลัตช์นะครับ <coughs> ก็ไปดูกันว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะครับนี่ฮะ ขั้นตอนแรกก็คือน้ำมันเกียร์นะครับ ดำเหนียวนะครับเป็นเศษเนี่ยฮะ เกิดจากการไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามอายุนะครับน้ำมันเกียร์นี่สามหมื่นโลนะครับไม่ถึงสี่หมื่นนะครับเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับนี่ครับพังมาไม่คุ้มนะครับน้ำมันเกียร์ไม่ กี่บาทนะครับเปลี่ยนพันกว่าบาทนะครับสามลิตรนะครับเปลี่ยนที เนี่ยฮะอันนี้ดำจนเป็นนะครับเป็นเหนียวจนเป็นเนี่ยครับลูกปงลูกปืน นะครับพังมาไม่คุ้มนะครับเกียร์ลูกหนึ่ง ไปดูเกียร์กันนะครับอันนี้ช่างหนอมกำลัง ทำการ ขูดประเก็นนะครับอันนี้ก็ ผ่าออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นเกียร์ของวีโก้นะครับ นี่เหรอ นี่ฮะ ก็คือตัวนี้จะเป็นชุดเฟืองเกียร์ถอยนะครับนี่ฮะ กามปูอยู่นี่นะครับแต่ มันเข่าบ่ได้ย้อนหยังนะครับเพราะว่าไอ้นี่มันหักนะครับนี่ โอ้แน่นอนจริงๆนะครับนี่หักได้จังไงนี่ นี่ฮะ ต้องขับโหดขนาดไหนครับถึงจะหักได้นะครับ คราวนี้ก็สรุปนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้หักนะครับ ก็เรียกคุยที่บางคนก็เอินคุยนะครับนี่ฮะ หรือแกนเข้าเกียร์ละครับ อันนี้ของใหม่นะครับนี่เอามาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ปกติมันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่ นี่มันหักไปแล้วครับนี่ นี่ฮะอันนี้ของใหม่ คราวนี้ก็เดี๋ยวทำการ <coughs> ใส่ลูกปืนนะครับถอดถอดตรงนี้แล้วก็แกะเม็ดลูกปืนออกแล้วก็ใส่ตัวแกนใหม่เข้าไปนะครับอันนี้ก็อยู่จะอยู่ช่วงนี้นะครับนะครับนี่ฮะมันจะเสียบทะลุมานะครับมาเข้าก้ามปูตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันหักนะครับมันเลยเข้าเกียร์ถอยบ่ได้นะครับนี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับงาน ซ่อมเกียร์นะครับอันนี้ก็ทำการล้างให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวประกอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยแล้วก็เปลี่ยน นี่ทั้งหมดนะครับก็รับครบจบที่นี่เช่นเคยนะครับครับผมช่างบิ๊กซ่อมรถคือเก่าพี่น้องนะครับ